อย่าว่าแต่ขี่มอเตอร์ไซค์กระโดดลงไปนะคะ แค่มองเฉยๆ ก็โอ๊ยใจหายใจคว่ำแล้ว แต่ว่านี่นะคะเป็นหนึ่งในฉากเสี่ยงตายที่สุดที่พระเอกรุ่นใหญ่ Tom Cruise เคยแสดงมาเลยก็ว่าได้ แล้วก็ยังต้องถ่ายเป็นฉากแรกของภาพยนตร์ Mission Impossible Dead Reckoning Part วัน ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดผิดพลาดอะไรก็จะได้ไม่มีการถ่ายซ้ำอีกแล้ว ซึ่งครูซเปิดใจถึงฉากนี้ระหว่างมาเปิดตัวภาพยนตร์ที่เกาหลีใต้ค่ะ ว่านาทีนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละ ซึ่งรายงานข่าวระบุด้วยว่าพระเอกรุ่นใหญ่ต้องใช้เวลาฝึกซ้อม เพื่อถ่ายฉากนี้ด้วยการฝึกดิ่งพสุธามากถึง ห้าร้อย ครั้ง ฝึกกระโดดด้วยรถมอเตอร์ไซค์วิบาก หนึ่งหมื่นสามพัน ครั้งด้วยกันนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าตอนที่โดดลงไปมีเวลาก่อนจะกระตุกร่มชูชีพแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเอง ซึ่งสำหรับเขาน่าหวาดเสียวมากค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยแม้จะคุ้นเคยกับรถมอเตอร์ไซค์วิบากตั้งแต่หนุ่มๆ แต่ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะต้องมาขี่รถกระโดดลงหน้าผาในนอร์เวย์มาก่อน ด้านคริสโตเฟอร์แมคควอรีผู้กำกับภาพยนตร์ยังเรียกฉากนี้ว่าฉากสตันกระชากวิญญาณนะคะ เพราะว่าตอนถ่ายทำเขาถึงกับสติหลุดไปเลย ได้แต่เอาตาเนี่ยไปจ้องจอมอนิเตอร์ แล้วก็ลุ้นให้ Tom Cruise กระตุกร่มชูชีพให้ทันสักทีค่ะ ภาพยนตร์เรื่อง Mission Impossible Dead Reckoning Part วัน ถือเป็นหนึ่งในหนังแอคชั่นที่ประสบเคราะห์กรรมหลายอย่างทีเดียวค่ะ ทางการถ่ายทำนานถึง สอง ปีในช่วงโควิด สิบเก้า แล้วก็ต้องเปลี่ยนบทไปมาเนื่องจากการจำกัดการเดินทางของนักแสดงในสถานการณ์โรคระบาด แล้วก็มีเรื่องดราม่ากับทีมงานในกองถ่ายด้วยนะคะ ไปจนถึงดราม่าระดับประเทศค่ะ เมื่ออยู่ดีๆ กองถ่ายหนังเกือบไประเบิดสะพานอายุกว่าร้อยปีในประเทศโปแลนด์ แล้วก็โดนทัวร์ลง จนต้องย้ายโลเคชั่นนะคะ กลับไปในฉากที่เสร็จขึ้นที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งด้วยอุปสรรคต่างๆ ค่ะทำให้ตัวเลขทุนสร้างถีบตัวสูงถึง สองร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะคะ